หมู่บ้านนี่เขาไม่เอาเลยนะ คนเดียวทำให้คนทั้งหมู่บ้านเป็นอย่างนี้ไปได้เลยเหรอเนี่ย
เขาทำตัวเป็นศูนย์กลางจักรวาลไปหน่อย
คือในหมู่บ้านนะคะเขาจะมีไลน์กลุ่มเช้ามาประมาณเจ็ดโมงกว่าพี่เอกก็เลยโซโล่เลยแต่เช้าพิมพ์หยาบคายทีนี้ก็มีลูกบ้านท่านหนึ่งออกไปเตือนว่าคุณไม่ควรจะใช้คำที่แบบไม่สุภาพนะทีนี้เขาก็ใส่เลยว่าบ้านมึงอยู่ไหนวิดีโอคอลมาก็ได้ถ้าไม่กล้าเจอหน้าวิดีโอคอลมาเลยหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาพอเสร็จแล้วก็มี ไลน์หนึ่งเข้ามา เตะคุณเอกออกจากกลุ่มไป
ในไลน์กลุ่มหมู่บ้านเนี่ยเขามีกฎ
หากมีการก่อกวนอันเป็นเหตุสร้างความวุ่นวายต่อสมาชิกภายในกลุ่มเชิญออกทันที
พอเขาโดนเตะออกจากกลุ่มเนี่ยสักประมาณเก้าโมงก็ไปปิดหมู่บ้าน
ผมถามว่าผมมานั่งหาเรื่องเนี้ยหมู่บ้านยังไม่ทำเลยทำอะไรไม่ได้เลยมีไว้ทำไมวะรอพอ
เวลารถมาก็ไม่หลบก็จะนั่งอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าเฉียวกูก็เอาเรื่อง
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้นิติว่าไง
เงียบ
เงียบ
กลิบนิติกลิบเลย
ไปในกลุ่มว่านิติทำยังไงก็คือเดี๋ยวกำลังดำเนินการ
ทีเนี้ยเขายังเหลืออยู่ในกลุ่มไลน์อีกกลุ่มหนึ่ง
เหลืออยู่ในกลุ่มหนึ่ง
ถูกไหม
ขายของ
ไลน์ขายของเป็นยังไง
ถ้าไม่ดึงกูเข้ากลุ่มบันเทิงแน่
แล้วมันบันเทิงยังไง
เช้ามาค่ะตีห้าก็ปิดถนนเลย
เขาจอดขวางคอขวดนี้เลยมันทำให้รถเวลาออกนี่ออกไม่ได้เข้าก็เข้าไม่ได้
ทีนี้ออกออกไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไงก็ต้องไปออกทางอีกทางหนึ่งเพราะทุกคนต้องไปทำงานไปออกทางที่เป็นถนนลูกรัง
แล้วนิติได้ไปตามเขาไหม
ไม่
ไม่
เงียบค่ะ
วิธีการแก้ปัญหาของนิติคือการไปเปิดอีกอันหนึ่งแล้วให้ไปออกข้างหลัง
ใช่
ใช่ค่ะ
ปรากฏตำรวจมาเขาบอกรถเสีย
เขาอ้างว่ารถเสีย
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับตำรวจมานะฮะเขาก็เดินเนี่ย
พี่ชื่ออะไรครับยศอะไรลุกครับผมลุกลุกโอเคเดี๋ยวคุยก่อนคุยก่อนเราต้องคุยก่อนต้องให้รู้เรื่องทุกคนก่อน ผมจะผมผมข้อหาอะไร
ข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ใครแจ้ง
แล้วก็ระหว่างนั่งรถไปผมอยากให้เห็นครับระหว่างนั่งรถไปนะตะโกนด่าชาวบ้านชาวช่องเขา
มึงมึงอะใครวะ ใครนะเดี๋ยวเจอกูแน่จริงมึงอะ
ครับสุดท้ายนายเอกเนี่ยได้รับการประกันตัวมาสองร้อยบาทคดีละร้อย
ครับเพราะว่าอย่างนี้ครับไอ้กรณีของการสร้างความเดือดร้อนรำคาญเนี่ยมันเป็นแต่อัตราโทษปรับมันก็เป็นดุลยพินิจของตำรวจที่จะสามารถเปรียบเทียบปรับได้
หลังจากที่ตำรวจปล่อยตัวใช่ไหมคะก็คือกลับเข้ามาก็คือจอดรถขวางน่าจะทางเข้า
นี่นี่นี่ใช่ไหม
นะคะ
นี่นะนี่นะมาแล้ว เนี่ยค่ะเดี๋ยวจอดแล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วตัวเขาก็เดินไปบ้านเขา ก็จอดตรงนี้
แล้วเขาก็ให้ทางรปภขับไปส่งให้เขาที่บ้าน
ฮะ
เอาแล้วเมื่อกี้บอกตอนแรกบอกว่ารถเสีย
ใช่
ใช่ค่ะ
ทำไมคุณต้องไปติดป้ายประกาศขายบ้านกันแล้วทำไมเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้น
เราทำขึ้นมาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ความชัดเจนจากนิติหรือโครงการว่าเราจะอยู่ยังไงให้เราไม่หวาดระแวงอยู่ยังไงให้เราแบบ ไม่ต้องมาพะวงเพราะว่าเรามีลูกมีหลานมีคนแก่ในหมู่บ้านมีเด็กใครเป็นคนรับผิดชอบเราก็มีการไปรวมตัวกันหน้านิติก็คือรวมตัวแสดงสัญลักษณ์ของเราด้วยแหละแล้วก็ ปรึกษาหารือกันระหว่างลูกบ้านว่าเราเราจะยังไงต่อ
เขาก็มาเลยอย่างนี้อ่ะลองดูครับ
ตายตั้งมาซื้อคืนซื้อคืนเอาไปดิสิบห้าล้านเอาไหม
นี่คือคนในหมู่บ้านนี่เขาไม่เอาเลยนะคนเดียวทำให้คนทั้งหมู่บ้านเป็นอย่างนี้ไปได้เลยเหรอเนี่ย อืมเมื่อวานนี้แก้วได้มีโอกาสไปเจอเป็นไง
ก้าวร้าวครับพี่
เปลี่ยนเสื้อไหม
เปลี่ยนครับ
กี่ตัว
ก็เปลี่ยนสามสองชุดครับ
ก็เหมือนที่มาที่นี่เขาจะเปลี่ยนส่งเปลี่ยนเสื้อเขาอยากจะทำอะไรก็ทำ
เขาอยากจะยืนเขาก็ยืนครับพี่เขาทำตัวเป็นศูนย์กลางจักรวาลไปหน่อย
อืมล่าสุดที่คุณไปแจ้งความแล้วเขาต้องการให้คุณถอนแจ้งความถูกไหม
หนูถอนในบางรายการให้แล้วเช่นที่เขาตบตีหนูในร้านสะดวกซื้อหนูถอนให้แต่บางรายการที่หนูไม่ได้ถอนคือคือทำลายทรัพย์สิน เพราะว่าตัวตัวของเขาเองอะไม่เคยมารับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำอะค่ะเขาก็มาคุกคามในเวลายามวิกาลนะคะ
จะถอนไม่ถอนหรอก
หนูหนูก็ทำให้เขานะที่เขาบอกว่าไม่มีสัจจะหนูถอนให้ในบางรายการแล้วไง
อุ้ยผมดูหนังบ่อยมันมีคำนี้เลยสัจจะไม่มีในหมู่โจรหรอกแค่นี้ยังไม่จบคุณผู้ชมครับดูภาพต่อไปฮะ
อันนี้ขวดโซดา
ขวดโซดา เขาบอกว่าชวนกินเหล้า
เดินกลับมาปุ๊บ เนี่ย
คือเขาบอกว่าเขาอะคว้าแล้วก็มือเขาอ่อนแรง ผมก็เลยบอกว่ามันกิริยาคุณมันเป็นการผลักมันก็เลยบอกว่าอ้าวผมผลักก็ได้ผมผลักก็ได้
แก้วได้อย่างเงี้ยเอาปืนมาโชว์เมื่อคืนเนี้ย
ไอ้นี้ก็เป็นความผิดฐานพรบคอมอยู่แล้วครับ
แล้วนี่คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
กูตกใจ
ใจเย็นพี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับโอ้โหท่านผู้ชมครับนี่เป็นภาพที่ต้องเรียกว่าต้องเซ็นเซอร์นะครับ
ขอประกาศว่าของของกูมึงเอาไป ไอ้ตำรวจ ถ้ามึง จะเจอกู
ไม่รู้ว่าเขามีอาการทางจิตหรือเปล่าเขาบ้าหรือเปล่านะแต่ถ้าสมมติเขาไม่บ้าแต่เขาแกล้งบ้าเดี๋ยวเจอแกล้งบ้ากว่า
กันบอกว่าแหมทำอย่างนี้มันไม่แฟร์เลยเอารถไปจอดแล้ว ติดค่าปรับแค่ร้อยเดียวใช่ไหม
ก็ก็ถ้าสมมติค่าปรับมันแค่ร้อยเดียวส่วนตัวเขายังไม่สำนึกเนี่ยก็อยากให้เขาเข้าใจความรู้สึกของชาวบ้านคนอื่นบ้างเดี๋ยวผมลองเอาไปจอดขวางหน้าบ้านสักปีนึงเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆช่วยกันออกค่าปรับก็ได้ครับพี่
คุณเชื่อไหมแม้กระทั่งในโรงพักเนี่ย ยังไปทำเนี่ยดูนะเขาเดินดูเขาเดินนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่เขายังใจเย็นนะตัดสินเอาเองแล้วกัน เอฟ ซี คุณเอก
คือหมู่บ้านเราเคยสงบสุขกว่านี้อ่ะอย่างอย่างซอยที่โบอยู่เองอ่ะคือปกติก็มานั่งนั่งเล่นกันตีแบดกันอะไรกันพูดคุยกันเด็กๆก็จะไปเล่นซอยสิบสามบ้านที่คุณแอมอยู่เพราะว่ามี